ทานข้าวเสร็จแล้วก็พาเดินชมต่อนะคะ อันนี้ร้านที่พิทิศทานนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเสียงภาคที่ภาคเขาใส่ใหม่นะคะ ต้องลดเสียงออกก็มีเสียงเพลงนะคะ ก็จะพาชมบรรยากาศทั่วๆไปของ ตลาดนัดเลียบด่วนรามอินทรานะคะ ก็ตรงจุดนี้ไม่รู้ว่าตลาดนัดเขาจะเปิดได้หรือเปล่าเนาะพอดีกินข้าวเสร็จก็ฝนตกนะคะ ตามไปชมกันเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อากาศโดยรอบเนาะ อืม มาที่ที่ออกมาเร็วนะคะ ออกมาเร็วออกมาตอนสามโมง มานั่งกินข้าว ถามว่า อ่า จะให้จะให้บอกยังไงดีอะร้านที่ อ่าที่ทิพย์ไปนั่งทานนะคะ เพราะว่า ไม่รู้จะบอกยังไงนะ <laughs> ก็ไปดูในคลิปแล้วกันเนาะส่วนอันนี้ก็คือ ด้านในนี้จะเป็นร้านเมื่อกี้ที่เดินหาร้านก๋วยเตี๋ยวแต่ไม่เจอไง พอ กินเสร็จมาเห็นนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยว เขาเพิ่งจะเปิดนะคะ ตอนมายังไม่เปิด ไม่รู้ว่าเสียงมันจะได้ไหมเพราะว่ามันมีเสียงเพลงนะคะ ตลาดที่นี่มาครั้งแรกก็คือ กะตอนแรกกะว่าจะถ่ายตลาดนัดนะคะ ตลาดนัดตอนนี้ก็ให้พาพาดูร้านอาหารที่แถวนี้แล้วกันเนาะ ถ่ายภาพโดยรวมนะคะ ไม่ไม่ได้เข้าไปวุ่นวายกับเขาไม่ได้เข้าไปถามนะคะเพราะที่ที่อิ่มอยู่นะคะ <laughs> นี่นี่ปัญญาจะกินอีกแล้ว ก็คงจะหาขนมกินนะคะ หาขนมกิน อ่า ใครอยู่ละแวกนี้ก็เดินก็เข้ามาหา มา อะไรนะ ทานนะคะ อาหารที่นี่ก็เยอะแยะมากมายนะคะ มีให้เลือกอย่างเงี้ยนะ นี่เขาขึ้นป้ายไว้เนาะ อันนี้ก็เป็นหมูกระทะบุฟเฟ่ต์นะคะ อาหารสดๆนะคะ บรรยากาศโดยรวมโดยรอบๆนะคะ แต่ที่ที่ที่เดินหาตอนแรกแล้วไม่ไม่เจอ ส่วนทางด้านนี้ก็เป็นข้าวนะคะ เล้งนะคะ เล้งซูเปอร์อีกแล้วนะ อ๋อร้านเล้งซูเปอร์เขามาที่นี่นะคะ สาขาเขา ก็อยู่ใกล้บ้านนั่นแหละ แต่ที่ที่ไม่ได้เข้าไปทานนะเล้งซูเปอร์ก็คือว่า เอ่อมันยังไงอะ กินคนเดียวนะคะ มันก็ไม่ไม่ ไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ถ้ามานั่งกินหลายคนมันก็โอเคนะคะ เพราะที่กินคนเดียวอ่ะกินได้ไม่เยอะ เป็นคนกินน้อยอยู่แล้วด้วย แล้วก็ อันนี้บรรยากาศโดยรวมที่ที่ถ่ายให้ดูเนาะ ถ่ายให้ดู ก็ยัง ส่วนร้านนี้นะคือคือเอ่อซุปเปอร์ยำนะคะ ทุกอย่างยี่สิบบาทนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ นี่นะคะ เพราะตอนที่ทิพย์มาเขายังไม่มาเนาะยังไม่ขาย เดี๋ยวจะอาจจะเข้าไปชิมนะคะ ถึงจะอิ่มจะแต่ก็จะชิมเนาะ ชิมนิดนึง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนั่นแหละ โดยรวมนะคะ ก็โซนนี้ มันจะคึกคักน่าจะเป็นช่วงกลางคืนนะคะที่ที่ที่นี้ไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงกลางคืนหรือเปล่าเนาะ อันนี้ปากหม้อนะคะ ก็เดี๋ยว ส่วนทางด้านนี้ก็คือร้านกองจูนะคะ กองจู นี่ค่ะ บรรยากาศ มีรถวิ่งผ่าน ส่วนอันนี้ก็คือร้านบิงชูนะคะ ก็ช่วงนี้ยังบรรยากาศก็ยังเงียบเงียบอยู่ เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่ผู้คนจะออกมาหาอะไรทานกันเนาะ ยังหัวค่ำอยู่นะคะ ยังเพิ่งจะห้าหกโมงเอง หกโมงกว่าๆ บรรยากาศโดยรวมก็ประมาณนี้ นี่ก็เป็นบรรยากาศร้านทั่วไปนะคะ มันก็มีหลายๆร้านให้เลือกนะ ในโซนตลาด เอ่อ เลียบด่วนทางรามอินทรานี่นะคะ ก็ มาหาทานกันได้นะ ช่วงเสาร์อาทิตย์ เขาก็จะมีตั้งแต่จันทร์ถึงถึงเสาร์อาทิตย์นะคะ อันนี้คือซีฟู้ดปิ้งย่างนะคะ ร้อยเก้าสิบเก้านะคะเพื่อนๆหัว บุฟเฟ่ต์นะคะ ซีฟู้ดปิ้งย่างหัวละร้อยเก้าสิบเก้าก็ มาทานกันได้นะคะเนี่ย ส่วนอันนี้ก็เป็นร้านอาหารอีกเหมือนกันนะ ก็เป็นแผงยาวไปนะคะ มีทุกทุกชนิดนะคะ อาหารที่นี่ อ๋อ เสียงเพลงนะคะ ก็ นะคะ ไอศครีมด้วยนะคะ นี่ก็บรรยากาศแถวนี้นะคะ โดยรวมนะคะ ก็ร้านอาหารทั่วไปนะคะ มีทุกอย่างนะคะ อาหารที่นี่ ซึ่งเขาทำกันสดๆนะคะ มีเยอะแยะมากมายอ่ะ ที่ที่ไม่รู้จะถ่ายที่ไหนให้ดูก่อน ที่มีที่ที่ที่มีอยู่ร้านหนึ่งเดี๋ยวจะไปขอน้องเขาถ่ายไม่รู้จะ จะโอไหมนะเป็นขนมไทยๆที่เขา ทำอยู่นะทำสดๆนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปหาเก็บให้ดู เนี่ยค่ะ ยาวไปถึงนู่นนะคะ ของขาย อะไรนะ ร้านนะกุ้งถังนะเห็นไหมคะตกแต่งร้านได้สวยงามมากเลย แล้วก็ จะเป็นพวกร้านยำซะส่วนใหญ่นะคะ ยำ มือถือที่ทิศมันนั้นนะคะกำลังจะเปิดกันนะคะ แต่ว่าฝนมันโปรยปลายอ่ะ ไม่รู้ว่าเขาเปิดกันหรือเปล่าเนาะ ก็ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ